สวัสดีครับอยู่ผมในเกม One Piece Bounty Rush นะครับ วันนี้ผม จะมาเล่นตัวละครรุจิเสือหรือรุจิ ซี พี ศูนย์ นะครับ เล่นยังไงให้โหดเล่นยังไงให้ได้คะแนนเกือบหมื่นนะครับให้ได้คะแนนสูงๆครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เลเวลร้อยใน rank S ลบนะครับ ผมทดลองไปครั้งนึงแล้วได้คะแนน แปดพันสามร้อย นะครับ ผมจะมาสาธิตให้ทุกคนได้ รับชมกันว่า เล่นยังไงถึงจะโหดนะครับ จะได้ยินเสียงเพลงนิดนึงนะ เพลงจาก ข้างนอกครับในหมู่บ้านผมเขาเปิดเพลงนะ ได้ด่านเดโรซ่านะครับผม มาแล้ว รุจิเสือ ฝั่งตรงข้ามมีหนวดดำแน่ครับ ขอดูเวลหน่อย เวลไม่ถึงร้อยนะ ใส่เหรียญแค่สองเหรียญนะ sorry ไว้ก่อนเผื่อเผื่อแพ้ ขอโทษไว้ก่อน ขี่มาละ ไป ผมไม่รู้ในกล้องในคลิปเนี่ยได้ยินเสียงเพลงหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้ผมได้ยินแล้วครับ น่ะแฟชั่นแบ็คมาอีกแล้ว อืมแลกหมัดกันหนวดดำ อุ้ยหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวเขาตีเรา เห็นไหมเราติดสถานะอย่างนี้ครับของหนวดดำนะหลบก่อนหลบก่อน หนวดดำแม่งตายไปสองครั้งลืม หลบก่อนหลบก่อน โอ้ต่อยแรงใช้ได้แก อืมหกราชาฟุซันยึดได้ก็แตกเลยครับ เราเสียป้อมคนละป้อมนะ อย่าอย่าคิดมากคนละป้อม เราโอ้ มันใช้เท้าวายุอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรายึดธงไปก่อนเราจะเพิ่มยึดธงเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นไหมเรายึดทันด้วย หลบก่อนครับหลบก่อน ว้าไปนี่หมัดหกราชาโลกัน เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเกือบโดนครับตีสหัสราโลกธาตุนะครับ เดี๋ยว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  ดักกัดบุลเลตดักกัดบุลเลต หลบก่อนหลบก่อนอุ้ยชาร์จพลังชาร์จพลังสกินไกลเกือบเกือบ เคปลดปล่อยไว้ก่อน เราว้าไปครับจังหวะนี้หมัดหกราชา แตก ไปยึดดิอ้าวอ้าวบุฟเฟ่เกิดเร็วจัง เราไปรับไว้ก่อนเดี๋ยวเสียดายนะครับ ผมไม่แนะนำให้ทุกคนรับตามผมนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดทุกคนจะตายแล้วมันจะเสียสิทธิ์ไปนะครับ มาสิท้าววายุ อุ้ย โดนครับ โอ้วปามาลบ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 ยังไม่อยากตาย โอเคหนึ่งหมัดแตกไป โอ้โห เราอยู่ในเราเฝ้าธงเราก่อนดีกว่าครับ เราเจอ skill อ้าวเคาน์เตอร์ช็อค อ้าวหันไปทางไหน พี่อยู่นี่ ลองขโมยหัวใจครับทุกคนจังหวะนี้อะไร อือ อือ ไม่เป็นไรเราชนะอยู่แล้ว อู้ห้าศูนย์แล้วชนะอยู่แล้วชนะอยู่แล้ว อืมอุ้ยสามหมื่นแปดไปอยู่แล้วจังหวะนี้แพ้แล้ว โอเค มีสี่ต่อหนึ่งนะครับสี่ต่อหนึ่งธงนะครับ เรานำอยู่สี่ธงนะครับต่อหนึ่งธงนะ ถ้าเขายึดสองธงน่าจบเลยนะ เคโมโก้ไป สกัดรุจิเอ้ย คุซันนี่ตอนนี้คะแนนเราเนี่ยอีกครึ่งวินาทีอีกครึ่งนาทีเราคะแนน มีเอ่อห้าพันสามแล้วนะ ตรงนี้เรามาช่วยตรงนี้ก่อนโอเคจังหวะนี้ดีมากแจ๋ว โมโก้พี่มาช่วยแล้ว โอ้ยท้าวายุไม่โดนนะ เราเกียนมันไปก่อนวับแตกเออต้องแบบนี้ อ้าวรอเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยข้ามไม่ได้ข้ามไม่ได้ แต่ท้าวายุผมข้ามได้ไปจังหวะสุดท้ายขอโดนด้วย เจ็ดพันเจ็ด เกือบหมื่นเจ็ดพันเจ็ดครับคะแนนผม เด็ดจริงรุจิเสือเด็ดจริง ผมเล่นใน Samsung Galaxy เอส เก้า นะครับและปรับเป็นโหมดคุณภาพสูงนะครับผมไม่รู้ว่า ในคลิปมันจะชัดเหมือนที่ผมเล่นหรือว่ามันจะเบลอนะครับผมไม่รู้นะ อาจจะเกิดข้อผิดพลาดเราไปดูตาที่สองกันเลย รีเบคก้า มึงแต่งแบบนี้นะมึงแก้ผ้าและเดินซะดีกว่า คือถ้าเกิดมึงลอยหรือว่ามึงกระโดดได้ตรงนั้นแม่งเปิดแน่กูเชื่อรีเบคก้ากูเชื่อมึงแก้ผ้าเดินซะดีกว่า นะฮะ เป็นหญิงกล้ารีเบคก้าหญิงที่ไหนเขาแต่งตัวแบบนั้นมา โอเคเราได้ด่านสวยครับด่านเดโรซาสเตจ อู้มีฮิกุมะด้วยสุดยอด <laughs> ไอโจรภูเขาขี้กระจอก เอ้ยขี้ขี้ไก่ขี้เกลือนะครับโจรภูเขากระจอก แต่ก็มีคนที่มีคนบางกลุ่มที่ใช้ ฮิกุมะโจรภูเขาคู่กับโคบี้และไต่ขึ้น เอส เอส และคะแนนสูงด้วย <laughs> แต่ปัจจุบันก็ยังไม่เจอแต่เขาชอบเอามาลงกันนะครับ ในกลุ่ม One Piece Bounty Rush นะครับอ้ามีเวลร้อยโซโลนะครับ ไม่เป็นไรผมเวลร้อยผม ผมผมน่าจะโหดกว่าแล้ว ดีมากเพื่อนๆทุกคน ทีมผมมีแต่ตัวโหดๆนะครับ ฝั่งตรงข้ามผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ เราจะมีฝั่งตรงข้ามที่แพ้สีเลยคือ S ตัวเดียวนะครับ นอกนั้นเราชนะสีแล้วก็เสมอกันหมดเลยนะครับ ไม่ใช้แฟชั่นแบ็กมาก่อนเราโอ้โห เห็นไหมโดน หมัด หมัดยังยืดไปก่อนหมัดเลดฮอปโอเคแฟชั่นแบ็กตอนนี้ก็ไม่ทันไล่หนุ่ม ลงก่อนลงก่อนเลลี่ลุงลุงเล ลุงเล แตก อุ้ยล้มอยู่ล้มอยู่ลืมลืม เก็บแรงไว้หายใจเถอะลุงเลลุงเลไปไหนลุงเลนี้โอเค อืมอืม เอ้า จังหวะนี้เสร็จกูอะ มันหกราชาอู้เก็บสองโซโลเวลร้อยที่บอกแน่นักแน่หนาแตกไปแล้วบึบบึบ บึบโดนถีบไปจังหวะนี้ จังหวะนี้จังหวะนี้ก็มาดิครับก็มาดิครับ S โอ้โหวิ่งไม่ทันนะครับผมตีเร็วเกิน ไม่แล้วโซโลโซโลเดโรซโดนถีบกระเด็นไปก่อนแทนที่จะ perfect dodge มาอุ้ย พรพันแปดสิบประการเซนฮัชิคนโตโฮโคตรแรง แถมไกลด้วยนะครับครึ่งแมตช์โอเคถีบไปก่อน เราดูเชิงไปก่อนเราหนีนะครับถึงเราจะแลกหมัดกับเขาเราก็แลกหมัดไม่ได้ครับเพราะเขาเพราะเราแข็งแน่นอนว้าไปแบบนี้อ้าว อืม เสียจังหวะวาร์ปเลย มาทำไงเพื่อนผมไม่ได้โดนไปเอ้ยโดนไหมโดนไหม ไม่โดนไม่โดนอ่ะ กูจะตัดดีเอสเจ้าหัวก็โอ้เอสสองตัวแย่แล้วเขาปิดทาง เขาปิดทางเขาปิดทางฝั่งเขาขอเนื้อหน่อยโอ้โหได้สองก้อนเลย โอ้ยเขาปิดทางเขาฉลาดเขารู้มาก เขารู้มากเอ้าโดนถีบป่ะ กำลังจะ perfect dodge เลย เมื่อกี้ปิดทางใครไม่ทราบโดนต่อยไปหมัดหกราชา ผมพยายามไม่ให้เพื่อนผมไปยึดไม่ห้าศูนย์นะครับ เพราะว่าผมยังอยากรู้ถ้าเกิดเล่นครบ เวลาตามกำหนดสามนาทีเนี่ยผมจะได้คะแนนสักโอ้โหเก็บ เก็บไปอีกแล้ว เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนอุ้ยอืมหลบได้พอดี วัดหกระ อืม อีกแล้ว เดี๋ยวสกัดมาหกราชาเว้ย ห้าพันแล้วจังหวะนี้คะแนนผมไปห้าพันแล้ว คะแนนสูงจัดโอเคอูรุสเก็บไป ผมยืนอยู่ตรงนี้นะเชื่อดิถ้าผมยืนอยู่ตรงนี้ตลอดนะคะแนนผมไปหมื่นแน่ อ้าวทะลุเกาะไปดิครับ <laughs> เลลี่ ทำไมเลลี่ไม่อยู่ในเกาะครับอ่าโดน โดนถีบเอา อ้าวโอ้โหแล้วเลือดเกือบหมดหลอดเลือดเกือบหมดหลอดมาหกราชาโอเค เห็นไหมจากเลือดจะหมดตอนนี้เลือดเราจะเต็มอีกแล้ว มาดีแลกกันนี่แลกกันนี่เอาหนีไปไหนล่ะจะหนีโซโล นักดาบเคยฝึกกับตาเหี่ยวจะหนีทำไม อ่าจังหวะนั้นเขาทำอูรุตเราล้มจังหวะสุดท้ายขอ โอ้โหอย่าเก็บเลย เก้าพันสอง โอ้เกือบหมื่นเกือบหมื่น โชคดีที่ไปเก็บได้จังหวะสุดท้ายก็เลยบวกคะแนนโบนัสตอนจบแล้วก็คะแนนที่เราคิวด้วยไป เก้าพันสอง จาก เจ็ดพัน What the hell โอ้โหฆ่าไปสิบห้าดึงธงไปหนึ่งครับรุจิอันนี้ผมลง rank โชว์นะผมไม่ได้แบบไม่ได้ลงใน private หรือว่าเล่นกับบอทนะอันนี้ลง rank โชว์เลยนะครับเห็นไหมเลื่อนชั้นเป็นลีก S แล้ว rank S เฮ้ยผมไม่เห็นฮิกุมะมาลงเลยเว้ย ขอตาสุดท้ายแบบสวยๆขอคะแนนถึงหมื่น ผมไม่รู้ว่าผมจะชนะหรือเปล่านะตอนนี้ เราเปลี่ยนเป็น rank S ลีก S แล้วผมว่าน่าจะมีตัวละครโหดๆเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เราไม่ทราบแต่เรามีเวลร้อยเราอยู่ได้ ไอดีเนี่ยผมเคยใช้ลูจิเสือคู่รอเดดโรซ่าครับแม่งไปถึง เอส เอส อะสรุปโดนรีแรงตกลงมาครับ <laughs> มาแล้วด่านเดโรซ่าอีกแล้ว โอ้มันสุดยอดไปเลยเห็นไหมตัวละครน่ากลัวขึ้นแล้ว มีเชียงคูดด้วย ปัญหาแล้วเราเสือจะมาสู้ไดโนเสาร์เอ็กเด็กยังไงวะเนี่ย คือถ้าเราแลกหมัดกับไดโนเสาร์น่าจะพอได้อยู่แต่เราก็น่าจะโดน damage เอาเรื่องเลยเห็นไหมโดดดำเวลร้อยแชงเวลร้อยเห็นไหมดูกันเอาไว้พวกเอง อุ้ยแต่ฝั่งตรงข้ามเวลร้อยทั้งสามตัวเลยฝั่งเราก็เวลร้อยสามตัว มีเอ็กเด็กตัวเดียวมั้งฝั่งตรงข้ามที่เวลไม่ถึงร้อยเอ้าทำไมกดไม่ติดอ๋อจริงดิโทรศัพท์พังโทรศัพท์พังอยู่ มาพังอะไรตอนนี้วะเนี่ย ขอโทษก่อนเผื่อเราแพ้ขอโทษด้วยก่อน นะครับ นี่ทำไมวิ่งเร็วจังวะวิ่งเร็วแบบนี้ วิ่งหลบก่อนอุ้ยเขาฟันหกครั้งหกครั้งรวดเลย โอเคคาชิมิ ไปแล้วคาชิมิบินไปแล้ว หลบก่อนหลบก่อนเอ็กเด็ก มัดหกราชาไม่ต้องแปลงร่างเอ็กเด็กอือหืออืออือ อือ เกือบตายเป็นไงแล้วก็ใช้ skill นี้ปิดฉากครับนี่พาวายุครับ นี่เราโดนตาเหี่ยวเอ้ยตาเหี่ยวหรือคาตาคุริน่าจะคาตาคุรินะเขาเดินถึงนี่เลยคาตาคุริวิ่ง วิ่งเร็วลดลงแล้ว skill วิ่งเร็ว โอเคโดนหนวดดำจัดไป ฮึบ หกราชา หูชังคุด อืมมาดิมาดิชังคุดก็มาดิ มาดิครับ นี่เกือบตาย เดี๋ยวเรารอเขาก่อนเผื่อเขาใช้ skill counter เป็นเรื่องเลย ไม่ไปเหรอเอ้ยไม่หนีไปเหรอ อุ้ยแทงคอกเรากลัวเราติดหินว่ะ เวลาอืมเราไม่สนเราต่อยเราแลกหมัดกับเขาไปเราไม่สนอุ้ยเราถูกชิงธงไว้ทุกคน อ้าวโดนแดกอ้าวหนีได้อีก อุ้ยโอ้โหไฟเยอร์บอลสตาร์เราหลบไปได้ โชคดีโชคดี ชึบโอ้โหโดนเต็มเต็ม หลบหลบหลบก่อนแล้วหลบก่อน เราขอเนื้อโอเคเราได้เนื้อมา จังหวะนี้ โอเคอ่าโอเคเราใช้ skill ไฟแล้วกัน โอ้โหน่ากลัวมากทรงไอคิงเขาเป็นตัวยิงไกลนะทุกคน ขุนศึกเดี๋ยว นี่มันไอดีผมนี่ พ่อผมเล่นอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ยนี่กูตีกับพ่ออีกแล้วเหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ย นี่กูตีกับพ่อเลยเอง เมื่อวานก็ตีกับพ่อแล้วก็แพ้พ่อพ่อ หนูจะไม่ให้พ่อชนะหนูอีก มาเอ้า อืมได้ใจนักนะโซเงคิงแตกไปแบบนี้ต้องแบบนี้หมัดเดียวจอด เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงมามาครับพี่น้องประชาชน เชิญชวนมาต่อยสโมเกอร์กันสโมเกอร์ก็ยังเป็นกระสอบทรายวันยังค่ำ นานบุลเลต <laughs> พ่อกูนี่เอง เมื่อวานนี้พ่อเราชนะเราไปไงวันนี้เราจะชนะพ่อให้ดู อืมอุ้ยอุ้ยหมัดแรงหมัดแรง หมัดแรงใช้ได้ หมัดหกราชาผมเร็วกว่าพ่อ อุ้ยเกือบตาย เฮ้ย ตายเหี่ยวเหรอถีบไปดิถีบไปดิ ถีบไปดิหลบก่อนหลบก่อน มาตายอืมคาตาคุริโอ้แตกไปแตกไปหลบก่อนหลบก่อน โลคุ ถูกพ่อสกัดไว้ โอเคคะแนนเจ็ดพันเกือบหมื่นอีกแล้วอ่ะ เกือบหมื่นอีกแล้วอ่ะฮะโอ้ ไม่ได้โม้อ่ะ มาดูก่อนว่าใช่พ่อเราจริงหรือเปล่า นี่คุณตึก <laughs> ใช่ เป็นใช่เลย เฮ้ย นี่เราชนะพ่อเราจริงๆเหรอวะ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ขออีกตาหนึ่งสะใจเว้ย สะใจหัวใจมักง่าย อุ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเผื่อเจอพ่ออีกตาหนึ่ง มา ผมผมต้องไอ้นี่พ่อผมเล่นมาก่อนไงก็อาจจะมีทักษะมามากกว่า ก็มีทักษะมามากกว่าแล้ว ผมยังเล่นเป็นเจออีกแล้ว <laughs> เจออีกแล้ว ตอนแรกจะทำคลิปเล่นรุจิไงให้คะแนนเกือบหมื่นเป็นไงทำคลิปลูกเวียดพ่อไอเด็กเป็ด ไอเด็กเป็ดตบพ่อตัวเองมาบอ มาดูครับว่าผมจะชนะพ่ออีกหรือเปล่า มา ผมไม่รู้จิไง มานี่นี่พ่อผม แล้วก็เป็นไอดีของผมด้วย ก็เล่นด้วยกันสองสองคนนั่นแหละ กูจอบดีมาก ทีมเรามีอูรูทสายเฝ้าสายโล่แล้วก็มีบิ๊กมัมไป ไปกันเถอะเราจะไปตีพ่อเรากัน <laughs> บิ๊กมัมเปิดไปก่อนเลยผมกลัวบุลเลตเขาจะหมัดขวาหมัดซ้ายตรงอะ โลโกกันเอ้ยโอ้หลบได้หลบได้อ้าวโดนช็อตไป โอ้สเน็กแมนสเน็กแมนทำงี้กับพี่ได้ไง หนูขอโทษพ่อแตกแตกแตกไปแล้ว เฮ้ยสเน็กแมน เมื่อกี้ไปมีเรื่องกับบิ๊กมัมมาไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าจะตายแล้วเหรอ น่าสงสาร เฮ้ยอุ้ยปลามาอุ้ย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 เราหลบได้เมื่อกี้ปลามันเฉียดตูดเรา พอดีสเน็กแมนเขาต่อยเราแล้วเรากระเด็นมาไงเราก็เลยกด perfect dodge เออโชคช่วยเว้ย นั่นนั่นนั่นพ่อเราพ่อเราอ้าวจะไปตีพ่อตัวเองมาตีรอเฮ้ยแต่ทำไมเราเตะเราเตะทรงเองคิงเข้า ไอ้นี่จังหวะแรงจังวะ ไม่มาดิพ่อมาดิ ทำไมทำไมบิ๊กมัมตีอูรุสไม่เข้า เอ้ยเรายังตีเข้าเลยทำไมบิ๊กมัมตีไม่เข้าเรางง เราเก็บ skill ไว้ใช้กับพ่อก่อนอ้าวอ้าวมีเรื่องนักบวชบ้ากามแต่ผมขอต่อยบุลเลตก่อนนะ โลโกกันแตกไงแบบนี้ ปลดปล่อยเฮ้ยยังโดนนี่อีกเหรอยังโดนอีกเหรออ้าวบิ๊กมัมเอาไปเอาไปพี่พี่ไม่สนหรอกเพราะว่าพี่รอวุฒแล้วก็รอคิวเลย ลบโอเคบิ๊กมัมจัดไปดีเอ้ยเฮ้ยเมทัลลีจะโอ้โหวิ่งเฉียดเลยเฉียดเลย เฮ้ย <laughs> อะไรกันเนี่ย อุ้ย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 จะตายจะตายแย่แล้วแย่แล้วเราขับไม่ได้เราจะตายเราคิวแม่งพร้อมกันเลย <laughs> ส่งไอ้คิงเอ้ยโอนามิ ฮึมทำได้แสบมาก โอเคเราก็รอเรารอรุจิเสือเราเชื่อในพลังบิ๊กมัมนะครับ เอ๊ ส่งไอ้คิงพ่อกูไปไหนแล้ววะ นั่น ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคดีมากจัดการสเน็กแมนไปเอาพ่อเราอยู่ไหนวะอยู่นู่นแน่เลยเออใช่พ่อกูอยู่นู่น เราหนีมายึดธงดีกว่า โอ้ชีวิตก็มีแต่ธงมีแต่ธงมีแต่ธง เฮ้ยปลามาโอเคเรายึดธงได้พอดีโอ้โอนามิโดนกัดเปล่าโอนามิโดนกัดหรือเปล่า หรือเปล่าโอ้โหช็อตผมอีกแล้ว ลงคุโอกันแตกไป เอ้าโอนามิโอนามิจวงถีบ อ๋ออีกสิบวิแพ้แล้วแพ้แล้ว ไปเฟซแมนหายไปซะนอน เอ้ยออกไปจากธงซะ เอ้ยโอ้โหจะวาร์ปซะหน่อยแพ้ว่ะ แพ้พ่อว่ะตานี้แพ้ว่ะเฮ้ยแต่คะแนนห้าพันสูงอยู่นะครึ่งหมื่นเลยถือว่าดีถือว่าดี เฮ้ยอะไรครับเนี่ย อืม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเล่นรุจิยังไงให้ได้คะแนนสูงๆเกือบหมื่นนะครับ สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับ ไปนะครับขอบคุณนะครับ อ่าปิดคลิป